กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Octopath Traveler เวอร์ชันมือถือนะครับ ซึ่งการเล่นเอ่ยการอะไรเอ่ยเนี่ยคล้ายๆกับในเวอร์ชันคอนโซลกับ พี ซี มากๆนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ที่มันแตกต่างเลยก็คือมันกลายเป็นเกมฟรีไง แล้วก็เปิดกระปองหาตัวละครอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องมันจะไม่เหมือนกับในเวอร์ชันคอนโซลและ พี ซี นะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเนี่ยลองมาเล่นภาคนี้ดู ถ้าเกิดชอบก็อาจจะกลับไปเล่นภาคหลักได้ หรือใครเคยเล่นภาคหลักมาแล้วเนี่ยมาลองเล่นเวอร์ชันนี้ดูก็ได้นะครับ แต่น่าเสียดายมันยังมีแต่ภาษาญี่ปุ่นไง แล้วมันเป็นเกมภาษา คือมันต้องอ่านเยอะ มีเนื้อเรื่อง ซึ่งเราไม่สามารถข้ามได้ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่พร้อมที่จะเล่นจริงๆเนี่ยอาจจะต้องรอภาษาอังกฤษมาก่อนก็ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่ เอาล่ะสำหรับคนที่เตรียมใจที่จะเล่นแล้วนะครับ ตามผมมานะครับ ก็โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะกดแตะ ตรงหน้าจอนะฮะมันก็จะมี ปุ่มมาให้เรากด ซึ่งมันจะไม่สว่างขึ้นมาทันทีตั้งแต่แรก เราต้องกดไอ้ปุ่มสองปุ่มแรกก่อน เนี่ยไม่ต้องอ่านก็ได้นะ กดเสร็จปิดขวาบนเลย แล้วมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกเห็นไหมครับ เออ นั่นแหละท่านผู้ชมทำอย่างเงี้ยสองรอบสองปุ่ม จบ และไอ้ปุ่มตกลงมันจะสว่างขึ้นมา โอเค ถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอหน้าจอนี้นะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำการเชื่อมต่อ VPN ประเทศญี่ปุ่นก่อนนะครับ คือเกมเนี้ยต้องใช้ VPN ตอนล็อกอิน พอล็อกอินเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันไม่ต้องใช้แล้วนะครับอตอนเล่นอะไรเงี้ยไม่ต้องใช้แล้ว ใช้แค่ตอนนี้นั่นแหละครับ งั้นก็ไปเชื่อมต่อ VPN ญี่ปุ่นให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับ VPN ที่ผมใช้ใน iOS นะครับ คือตัวนี้ครับ โอ วี พี เอ็น Spider ครับ ตัวเนี้ย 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 เออ ผมใช้ตัวนี้นะ มันก็ง่ายดีอะแต่มันต้องดูโฆษณาไง อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปใช้ให้ดูแล้วกัน เข้ามาแล้วท่านผู้ชมจะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ ก็เลือก Japan ได้เลยนะ มันมี ยู เอส มี Japan ใช่ไหมครับ อ่า เสร็จแล้วก็แตะที่อันไหนก็ได้ที่ท่านผู้ชมต้องการครับ ไม่ไม่ต้องกดคำว่า Export นะครับ กดบริเวณรูปธงก็ได้ อย่างเช่นผมจะกดอันแรกนะ ผมกดเสร็จปั๊บ เนี่ย รอแป๊บหนึ่ง มันกำลังทำการ Connect เห็นไหมครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยยังไม่เคย Connect เชื่อมต่อ VPN เจ้าตัวนี้เลยเนี่ย มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เรากดยอมรับ เพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อ VPN นะครับ ซึ่งมันจะเด้งมาที่หน้า Setting ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดก่อน มันจะเด้งมาที่หน้า Setting VPN อ่า นั่นแหละ แล้วมันก็จะให้เรากดยอมรับ ก็ยอมรับก่อนนะครับ ส่วนถ้าเกิดจะปิด VPN ก็ปิดตรงนี้แหละ แค่นั้นเองจบนะครับ เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อก็จะค่อนข้างง่าย แต่บางทีมันมีโฆษณาให้ดูเท่านั้นเองนะครับ ก็ดูๆไปไม่มีอะไร หรือถ้าเกิดเป็น Android นะครับ ผมก็ใช้ สอง ตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ คือ Japan VPN นะครับ แต่ว่ามันใช้โดยตรงไม่ได้ มันจะต้องโหลดตัวนี้มาด้วย Open VPN for Android ก็มี สอง ตัวนี้ครับ แล้วก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับ กดตัวนี้แล้วก็รอ แค่นั้นแหละ จนกว่ามันจะขึ้น connect success อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่านี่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 ขึ้นเรียบร้อยแล้ว connected นี่นี่คือเสร็จแล้วนะ เชื่อมต่อแล้ว แต่ถ้ามันไม่ขึ้นสักทีครับ ลองกดตัวนี้ให้มัน refresh ไอ พี ไปก่อนนะดู ไอ พี เห็นไหมครับอ่านั่นแหละ ให้มัน refresh ไปแล้วก็ลองกดใหม่ พอมันขึ้น connected ก็คือจบนะใช้ได้ ส่วนวิธีการปิดเราก็แค่มากด stop แค่นี้เองมันก็ปิดแล้วจบไม่มีอะไรนะครับสำหรับการใช้ VPN ทั้ง iOS และ Android คือจะมีราวๆนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเชื่อมต่อ VPN เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาในเกมนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็กดที่กลางหน้าจอไปใหม่นะครับ และคราวนี้มันจะไม่เป็นแบบเมื่อกี้แล้วครับ มันจะรอแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะเด้งหน้าต่างให้เราโหลด patch ครับ โอเคนะครับ มันเด้งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่มด้านขวาเลยเห็นไหมครับ สีฟ้านะครับ คือมันรอนานเหมือนกันนะ ผมรอประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบ วินาทีเนี่ยแหละ เออ เนี่ยแหละ แล้วก็รอโหลด patch ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอโหลด patch เสร็จแล้วเนี่ย เราไปปิด VPN ก็ได้นะ มันก็จะสามารถเล่นต่อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไปปิดแล้วเล่นต่อไม่ได้ก็กลับไปเปิดใหม่ซะ มันอาจจะมีการแก้ไขไง สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ เนื่องจากเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็ใครที่อ่านไม่ออกแนะนำกดรัวๆเลยนะครับ เกมนี้ไม่มีสคริปต์นะครับ ไม่มี คือเป็นเกม Japanese RPG อ่ะ
自ら他に誰もいないことを悲しんだ
คือเราจะต้องดูเนื้อเรื่องนะครับ
主
ไม่มีการ skip ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
自らと似た姿のフィニスを作り。
สิ่งแรกสุดเลยครับที่เกมให้ทำนะฮะ หลังจากเราดูเนื้อเรื่องไปสักพักก็คือการเปิดกาชาปองนั่นเองครับผม มาลุ้นกันเลยว่าจะได้ใครนะฮะ คือเนื่องจากมันกลายเป็นเกมฟรีแล้วเนาะเขาก็จะหารายได้จากการเปิดกาชาปองนะครับ ซึ่งตัวละครที่เราเปิดฟรีรอบแรกนั้นจะสี่ดาวแน่ๆนะ หลังจากที่ผมเล่นมา สองสาม ไอ ดี เนี่ยสี่ดาวแน่นอนนะครับห้าดาวไม่รู้มีเปล่านะ แต่มันจะสุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ตัวที่ไม่ต้องการก็อาจจะลบเกมลงใหม่รีเซ็ตอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับวิธีการบังคับเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถที่จะแตะหน้าจอเดินได้นะครับ ก็คือเดินเหมือนแนว action อะแต่ถ้าเกิดเราอยากให้ตัวละครเดินเองแล้วก็กดสไลด์หน้าจอนะครับ มันจะเดินไปของมันเองเลยเห็นไหม เออเวลามีกรงมีกล่องอะไรก็กดแตะที่ไอคอนได้เลย มันก็จะเปิดกล่องได้ พอดีผมเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ข้อเสียของการสไลด์คือมันจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนเส้นทาง อย่างเช่นอย่างเงี้ยผมอยากจะไปด้านบนผมก็ต้องสไลด์ขึ้นนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเดิน แนวแนวนอนใช้คำนี้แล้วกัน มันจะเดินแนวนอนไปตลอดอ่ะ เราต้องคอยเปลี่ยนอะไรแบบนี้เองนะครับ เอาล่ะมาดูพื้นฐานการต่อสู้กันแล้วกันนะครับ ผมจะบอกว่ามันจะคล้ายๆกับในเวอร์ชันคอนโซลหรือ พี ซี เลย สำหรับการต่อสู้นะครับ ก็จะเป็นแนว turn-based เลยนะครับ เราสามารถดูได้ที่ด้านซ้ายบนครับว่า turn ที่เท่าไหร่และใครกำลังจะเป็นคนโจมตีลำดับถัดไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผมโจมตีก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นน้องหมาทีนี้ดูที่น้องหมาครับมันมีโล่สองอันอ่าก็คือถ้าเกิดโล่มันแตกมันจะเบรกครับ แล้วจะทำให้มันแตกได้ยังไง เราก็ต้องรู้ก่อนว่าน้องหมาตัวเนี้ยมันแพ้อะไรครับอ่าเดี๋ยวลองโจมตีไปก่อน โอเค จะเห็นว่าผมสามารถที่จะโจมตีโดยที่ทำให้โล่มันลดไปได้ แสดงว่ามันก็โดนธนูโจมตีแรงนั่นเองครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้องแมวนะ มาคอยแนะนำนั่นเองครับ จะมีภาพประกอบ พูดง่ายๆคือน้องเขาก็มาสอนเรานั่นแหละครับว่าเล่นยังไงครับ ถ้าเกิดใครอ่านไม่ออกก็ข้ามๆไปก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับผม ส่วนอันต่อไปที่เขาสอนเรื่องของการ boost ครับผม ก็อันนี้คือจะทำให้เราเนี่ยใช้พลังงานในการโจมตีหรือใช้ skill มากขึ้นนะครับอ่าลองดูนะ นี่คือการสไลด์ไปด้านขวาเห็นไหมครับ จะมีสองเท่าและสามเท่า แล้วเรารู้ได้ไงว่าสองเท่าหรือสามเท่าหรือสี่เท่าหรือห้าเท่าคือเราต้องดูที่รูปอาชีพของเราครับเดี๋ยวผมเอาลูกศรปักไว้ให้แล้วกันมันจะมีรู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 อยู่อะถ้าเกิดเรายังไม่ได้กดสไลด์ไปด้านขวามันจะคอย stack เก็บไว้ทีละช่อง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 อย่างเช่นเมื่อกี้รู้สึกผมจะมีสองอันมั้งมันก็เลยคูณสามได้ครับก็คือใช้พละกำลังมากกว่าเดิมสามเท่านะครับอ่ะลองโจมตีดู เห็นไหมมันก็จะยิงไปสามทีครับผม
これでどうだ。
สังเกตอะไรไหมคือน้องหมาเนี่ยมันจะเบรกตอนที่โล่มันเหลือศูนย์แล้วมันก็โดนผมยิงต่อไปอีกสองทีนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะใช้เรื่องของการคูณเนี่ยดูจังหวะนิดนึงอ่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยอาจจะเสียเปรียบใน turn ถัดไปก็ได้ไงเข้าใจไหมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้เพราะนั้นอย่างที่บอกลักษณะการเล่นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับในเวอร์ชัน พี ซี และคอนโซลนั่นแหละครับ อ่าตอนนี้น้องหมามันเอ่อไปแล้วครับแต่ว่าผมไม่สามารถสไลด์ไปด้านขวาได้เพราะว่าอ่าไม่มีตัวลูกแก้วอะไรใช่ไหมครับพลังงานไม่พอทีนี้เรามาดู skill อื่นหน่อยดีกว่ามีอะไรบ้างเนี่ยกดแตะค้างไว้ได้นะครับอันนี้พลังโจมตีมากกว่าปกติเหรอหนึ่งร้อยสิบห้าส่วนท่าต่อไปอันนี้พลังโจมตีเจ็ดสิบนะครับยิงสองดอกเหรอเอาลองดูดิใช้ เอส พี สิบแปดนะครับลอง เบ๊ะเป๊ะถูกต้องครับผมยิงสองดอกครับ
どいつを撃とうか。
อย่างนี้ถ้าเกิดผม stack ไว้หลายๆอันแล้วกดยิงสองดอกคูณสองเนี่ยอ๋อตอนแรกผมนึกว่าจะยิงสามดอกไม่ใช่เว้ยมันแค่จะเพิ่มพลังจากเจ็ดสิบกลายเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะทีนี้เราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าน้องหมาเนี่ยมันมีโล่สองอันเพราะนั้นผมยิงให้มันแตกภายใน turn นี้เลยก็ได้นะ ก็สไลด์ไปด้านขวาแบบนี้นะครับ ยิงให้แตกไปเลย อ้าวเวรกรรมลืมดู turn turn ไม่ทันครับ
このくらいはできた。
โอเคแตกเรียบร้อย turn ต่อไปเราตีชิวๆครับ แต่ข้อเสียของการใช้พลังงานบ่อยๆก็ตามที่ผมบอกแหละเดี๋ยว turn ต่อไปอ่ะเราจะถูกศัตรูโจมตีก่อนไงเหมือนกับเราเหนื่อยอ่ะ เพราะฉะนั้นก็บริหารจัดการดีๆก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยว turn นี้ผมโจมตีทีหลังงั้นโจมตีปกติไปแล้วกัน อย่าโดนเลยเห็นไหมครับ โอเคเสร็จแล้ว turn ต่อไปเนี่ยสังเกตไหมผมโจมตีก่อนนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวมันเบรกไปเลยกันแล้วกันครับคูณสามไปเลยจัดมา เป้ง เป้งเรียบร้อยครับผม
よし、済んだ。
เข้าใจลักษณะการเล่นหรือยังครับมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมต้องมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่รู้นะว่าแต่ละท่ามันไว้ทำอะไรหรือจริงๆใช้ Google Translate หรือลองใช้ดูเองก็ได้นะครับน่าจะพอเห็นภาพ หลังจากจบช่วงการต่อสู้รอบแรกเขาจะให้เราเลือกประเทศที่อยู่ครับอันนี้ก็ผมแยกไม่ออกอะนะว่ามันแตกต่างกันยังไงเอ่อเอาเป็น สีฟ้าก็แล้วกันนี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เรายืนยันก็ถ้าเกิดเราจะโอเคก็กดด้านขวาได้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีมาให้ยืนยันนะครับ เหมือนก็เป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่าว่าเราจะไปเริ่มต้นประเทศอะไร น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น นี่ไง ก็ถ้าเกิดจะยืนยันก็ด้านขวานะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูดีกว่า เนื่องจากอีก ไอ ดี หนึ่งผมเล่นสีฟ้าไปแล้ว เดี๋ยวคราวนี้ลองเล่นสีเหลืองดูดิ อันนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะ หลังจากนั้นครับก็เปิดกาชาปองอีกแล้วนะครับ ซึ่งเนื่องจากเกมเนี้ยมันตั้งปาร์ตี้ได้แปดคนนะ เขาก็จะให้เรามาอีกสามตัว ซึ่งอันนี้จะ fix นะ
伝承から様々な学びを得たいのです。
เนื่องจากผมเล่นมาสองสาม ไอ ดี ก็คือจะได้สามคนนี้เสมอครับ ก็คือจะเป็นนักดาบคนนึง แล้วก็เป็นนักบวชนะครับ คนนี้ฮิวได้นะ
人助けこそ
คนนี้ฮิวได้นะครับ
最も素晴らしいことですね。
แล้วก็อีกคนนึงจำไม่ได้เหมือนกัน คนนี้ถือหอกโอเคนะครับ
私はコニー、未来の大商人よ。
สามคนนี้เราจะ fix ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะเปิดกระปองหาตัวละครอื่นต่อก็ทำได้นะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูกันแล้วกัน ส่วนอันเนี้ยก็คือเป็นประเทศ ที่ผมบอกอะว่าตอนที่เราเลือกมาสามอันอะมันจะมีแต้มของประเทศอยู่ด้วยอะแล้วอันเนี้ยตรงกลางขึ้นเยอะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร น่าจะเป็นเพราะว่าตัวละครละมั้ง <laughs> อันนี้มั่วครับไม่รู้จริงๆ น่าจะเป็นเพราะว่าตัวละครนะ นี่ไงจริงด้วย เออ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครแล้วเราเอาตัวละครไปอัปเกรดนู่นนั่นนี่นะฮะ มันจะมีตัวของ ability ประจำประเทศด้วยอ่ะ แสดงว่าเราต้องปั้นตัวละครของทุกประเทศเลยนะเนี่ย โอ้ น่าสนใจมากครับผม เอาล่ะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ตั้งชื่อกันได้แล้วนะครับผม ตกลง ไม่ต้องกลัวชื่อซ้ำเนาะ ถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ย เราจะเล่นคนเดียวเป็นหลักก็ตาม แต่เราต้องต่อเน็ตนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นของจริงแล้วนะครับ นี่เป็นไงล่ะ เดินคุยได้นะครับ ที่มันมีเครื่องหมายเนี่ยคุยได้นะ เออแป๊บหนึ่งเวรกรรม หยุดไม่ทัน เดินออกมาข้างนอกเลย เออ ช่างมันกันละกันครับ สิ่งที่ผมเห็นว่ามันแตกต่างกันนะครับ ก็คือตัวของ quest ครับ คือ quest เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเลือกประเทศที่มันเป็นสีฟ้าเนี่ย quest ที่ให้ทำจะเป็นสีฟ้าตามไปด้วยนะครับ อันนี้ผมเลือกสีเหลืองมา quest เลยเป็นสีเหลืองนะครับ เวลาเราเล่นเราก็ดูตรงนี้เป็นหลักแหละครับว่าให้ไปทำอะไรคุยกับใครนะครับ เนี่ยกดรับ quest ได้เลยนะครับ ปุ่มขวานะครับ สีฟ้า มันก็จะมีเนื้อเรื่องเกิดขึ้นนะครับ ก็แนะนำว่าคลิกคลิกรัวๆไปเลยครับขี้เกียจอ่านครับผมรัวๆรัวๆไป อ้าว
邪魔するなら容赦しないわ。
มาถึงบวกกับศัตรูก่อนเลยว่ะ อ่าไม่เป็นไร turn ผมโจมตีก่อน ผมโจมตีก่อนสามคนเลย งั้นเดี๋ยวผมลองโจมตี เราเราเลือกทีละคนได้เลยนะ เสร็จแล้วเราเลือกเป้าหมายนะครับ เนื่องจากผมจะลองโจมตีเข้าไปดูก่อนเนาะว่ามันจะทำให้เกราะแตกหรือเปล่านะครับสี่คนเลย โอเค เลือกครบเรียบร้อยนะ โจมตีธรรมดาไปก่อนเนาะ โจมตีไป แตกว่าไม่แตกนะครับ ไม่แตกว่ะ โอเค ต้องโดนคาถานะครับ เกราะจะแตกนะครับ ต้องเอาคาถาเคาะ โอเค วีคตายไปครับผม เพราะฉะนั้นจริงๆ ไม่ต้องเลือกเป้าหมายก็ได้แล้วเนี่ย <laughs> ตีตีไปตีตีไป คาถาเคาะ แตกครับผม ช่วงแรกไม่ต้องคิดมากเท่าไหร่ครับ ตีตีไปก่อน
祈りましょう。
โอเค ตีไป
これは
ศัตรูยังอ่อนอยู่ครับ ยกเว้นตัวนี้อ่ะไอตัวนี้เกราะแตก ไม่ว่าจะเป็นดาบหรือว่าเป็นธนูเกราะแตกหมด เยี่ยมครับ
好機のようです。
เธอนี้ตีฟรีก็ตีตีไปเถอะ เรียบร้อยครับผม การต่อสู้แรกครับ ชิวๆ level up แล้วนะครับ level up ก็มันสามารถไปอัปเกรด ability ได้นะ คล้ายๆ Another Eden อ่ะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกัน โอเคครับ หลังจากจบช่วงเนื้อเรื่องแล้วนะฮะ ก็ไปต่อได้นะครับ ซึ่งในเมืองเนี่ยมันก็สไตล์ JRPG อะนะ สามารถเข้าไปตามบ้านเมืองได้นะครับ มีโรงแรมให้นอนอะไรเงี้ย อันนี้คือโรงแรมนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปชั้นสองหน่อย ตามสไตล์ครับผม นั่นไง <laughs> รื้อบ้านครับผม รื้อบ้าน จัดไปดิ ได้ตังค์มาสองร้อยครับ ลง เข้าใจอารมณ์ยังบอกแล้วครับ JRPG ครับ ก็นะรื้อบ้านทุกคนที่ขวางหน้าครับ ขโมยคงขโมยของหมดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโรงเบียร์ไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นร้านนักตีดาบนะครับ ก็ไว้ซื้อของนั่นแหละ เผื่อเราอยากจะซื้อนะ ก็ซื้อได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างสบายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเราจะซื้ออะไรเนี่ย มันจะมีบอกครับว่าตัวไหนใส่ได้ดูด้านขวาเห็นไหมครับ แล้วมันก็มีลูกศรชี้ขึ้นด้วย บ่งบอกว่าไอตัวนั้นอ่ะใส่ได้แล้วก็จะได้ status ที่มากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้น งั้นเดี๋ยวผมซื้อให้ตัวละครหลักก่อนละกัน ติดไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ให้ใครดีอะให้ทุกคนไปเลยแล้วกันนะ ที่ใส่ได้นะครับ จัดไป เฮ้ยเวรกรรมผมลืมลืมเลือกว่ะ มันต้องเลือกด้วย เออสำหรับการใส่ของนะครับ ดูเมนูที่สองด้านซ้ายล่างครับ ปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมีเพียบเลยใช่ไหมครับ เราเอาอันที่สองนะครับ แล้วเราก็แตะที่ตัวละคร เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่ให้น้องนักดาบใช่ไหมครับ อ่า พอเราแตะเข้ามาแล้วเราก็เลือกได้เลย เราจะเปลี่ยนส่วนไหนอันนี้เปลี่ยนดาบยาวเห็นไหม status ก็ตามที่เห็นครับ คือเรียงเลยแล้วกันนะ เอช พี ก็เลือดใช่ไหม เอส พี ก็ mana นะครับ แล้วก็ที่เป็นรูปกำปั้นนะครับ อันนี้คือจะเป็นโจมตีกายภาพนะ ที่เป็นรูปโล่กับกำปั้นก็คือป้องกันกายภาพ ที่เป็นรูปคาถาก็คือโจมตีเวท รูปโล่กับคาถาก็คือป้องกันเวทนะครับ แล้วอันถัดมานะครับ เป็นความแม่นยำหรือ critical สักอย่างหนึ่งนี่แหละ และสุดท้ายเป็นความเร็วนั่นเองครับ ก็จะส่งผลต่อ turn เนาะ ใครเร็วกว่าก็ออกก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆมันมีคำสั่งโอซูซูเมะด้วยนะ ด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับ มันมีสองปุ่มอ่ะ ปุ่มบนนะ มันคือการจัดของที่ดีที่สุดให้กับตัวละครครับ ก็ค่อนข้างสะดวกสบาย ถ้าเกิดมีของก็มาโอซูซูเมะให้หมดนะครับ ไหนๆพูดถึงเรื่องตัวละครแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปว่าด้วยเรื่องของ ability ต่อเลยแล้วกัน ability เนี่ยมันอยู่เมนูที่สาม คือหลังจากที่เรา level up แล้วนะครับ เราจะสามารถอัปเกรด ability ได้นะครับ แล้วก็สามารถติดตั้งได้ด้วยสาม ability ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะอัปเกรด ability ดูด้านล่างสุดเลย ปุ่มอยู่ด้านซ้ายล่าง กดเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ บอกแล้วครับว่าประมาณ Another Eden อ่ะ พอเราอัปเกรดครบเสร็จปั๊บเราก็ไปขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ได้เห็นไหมครับ ก็ตัวนี้มันมีสี่ดาวมันก็จะสุดแค่นี้แหละ ไม่รู้ขึ้นห้าดาวได้เปล่านะ อ่ะก็อัปเกรดได้เลยเห็นไหมครับ ทีนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะอัปเกรดอะไรนะครับ มันก็จะบอกอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเพิ่มอะไรบ้าง ดูรูปก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าเพิ่มอะไร ยกเว้นที่มันเป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่น อะไรเงี้ย ด้านล่างสีม่วงๆอันนี้คือเป็น ability นะครับ แล้วก็ไอ้ด้านขวาบนสี ส้มๆ มันเป็น Battle Ability ก็คิดว่าน่าจะเป็น skill กดใช้อ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปนั่งใส่สกง skill กันตรงนี้นั่นแหละ อ่าก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ก็แค่นี้แหละนะครับสำหรับในช่วงแรกนะครับ ใส่ของให้เป็นอัปเกรดให้เป็น แล้วก็ติดตั้ง ability ให้เป็นแค่นี้นะครับ ส่วนไอ้ เอ็น พี ซี ที่มีเครื่องหมายพูดคุยอ่ะเราสามารถคุยได้นะครับ บางคนเราก็สามารถที่จะซื้อของกับเขาได้ด้วย ลองคุยดูนะ เนี่ยคุยเสร็จปั๊บเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการซื้อคงซื้อของด้วยนะ โอเค อ่ะ ก็เวลาเราจะซื้อของกับเขานะครับ ดูด้านขวาล่างเห็นไหม มันจะมีบอก rank อยู่ แต่พอดีตัวเนี้ยผมคุยไม่ได้ rank ไม่ถึง อ่ะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววิ่งไปที่อื่นก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอสำรวจเมืองก่อน ด้านล่างมีบ้านด้วย ตรงนี้ก็มีบ้านอ่ะ รื้อรื้อบ้านก่อนได้ไหม <laughs> รื้อบ้านก่อนได้ไหมอันเนี้ยมีคนให้คุยเต็มเลยลองคุยดู เนี่ยคราวนี้ผมสามารถคุยได้แล้วด้านขวาล่างเห็นไหมครับ กดปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมสามารถซื้อของได้นะครับ เนี่ยดูดิ อยากจะซื้ออะไรก็ลองดู อืม ประมาณนี้นะครับ ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะจ้างตัวละครได้เหมือนกันในเวอร์ชัน พี ซี หรือเปล่า คือช่วงแรกอะผมไม่เห็นคำสั่งจ้างไง เอ่อหมายถึงในเวอร์ชัน พี ซี กับคอนโซลอะเนาะ ตอนนี้มันลงทั้ง Nintendo Switch และ พี ซี เลยใช่ไหม ขอเรียกว่าภาคหลักแล้วกัน ไม่มั่นใจว่ามันจะจ้างตัวละครอื่นได้เหมือนภาคหลักหรือเปล่า คือในภาคหลักเนี่ยผมเดินไปจ้างมั่วซั่วเลยใช่ไหมใครเคยดูคลิปของผมน่าจะเห็นนะ เพราะฉะนั้นช่วงแรกเดี๋ยวผมจะเดินตามภารกิจไปก่อนกันแล้วกันนะครับ เรื่อง เอ็น พี ซี ขี้เกียจคุยมากครับ นี่ไงเข้าสู่ dungeon แล้ว อุ้ยมีกล่องอยู่ด้านขวาด้วย อ้าว แล้วเวลาต่อสู้นะครับ เกมนี้เดินเดินอยู่มันจะตัดฉากแบบนี้นะครับ มันก็จะวาร์ปเข้าต่อสู้นั่นแหละศัตรูตัวใหม่ครับ ก็โจมตีธรรมดาก่อนแล้วกัน แพ้อะไร ธนูไม่แพ้อ้อแพ้ดาบ แพ้กระทาด้วยเรียบร้อยครับผม แตกเลย ข้อดีของการซื้ออาวุธมาก่อนเนาะทำให้สู้ง่ายขึ้นครับ วิ่งไปด้านขวาต่อ เฮ้ย ไหวปะเนี่ย เวลเท่าไหร่ น้องแมวมาเตือนครับ บอกว่าอันนี้เป็น monster ระดับบอสนะ ก่อนจะไป โอ้โห เวลสิบเอ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาสู้แล้วกัน <laughs> แล้วมีหีบสองกล่องเลยอะเวลสิบเอ็ดไม่น่าสู้ได้ครับ โอ้โห มีบอสเต็มเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีทางแยก ไปทางแยกก่อนแล้วกัน คือบางทีทางแยกมันไม่บอกในภารกิจไง
出会いに感謝を。
โอเค จุดอ่อน ไม่มีปัญหาตีไป เอาให้แตกเป็นตัวตัวไป เรียบร้อย เบรกหนึ่ง หอกเราออกช้ามากเลยอะออกช้ากว่าศัตรู
さあ、見極めなさい。
ไม่ค่อยชอบเลย ผมชอบออกเร็วกว่า นี่แตกครับผม
お疲れ様でした。
เข้าใจยังครับ อาร์ พี จี J Japanese RPG จ๋าๆครับผม โคตรชอบเลย รอภาษาอังกฤษก่อน เดี๋ยวเอามา live stream เลย <laughs> น่าจะเล่นได้ยาวๆ แต่ไม่รู้จะยาวแค่ไหนนะ เฮ้ย ข้างบนบอสว่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเวลเท่าไหร่
困っている方を助けましょう。
ศัตรูใหม่ครับศึกษากันใหม่แพ้อะไร ธนูไม่เข้าอีกแล้ว ดาบเข้า กระทาเข้าครับผม ตัวนี้ล่ะ หอกเข้าโอ้ย weak ด้วย weak ด้วย เดี๋ยวสอนเรื่อง heal ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือตัวที่สามของเรานะครับ skill ที่สองนะ skill นี้ heal ได้นะครับ เออก็เดี๋ยวผม heal ให้น้องคนที่สองแล้วกัน เพราะว่าเลือดหายไปเยอะครับ นี่เลือกเป้าหมายให้เรียบร้อยครับผม heal อ่าเข้าใจยัง อยาก heal แรงๆก็เก็บ stack ไว้ แล้วก็สไลด์ด้านขวานะครับ เหมือนที่ผมอธิบายตอนต้นเนาะ จะได้ heal แรงๆครับผม เวลสามกันแล้วนะครับ ช่วงแรกอาจจะยังไม่ต้องอัพ ability ก็ได้ครับศัตรูมันยังอ่อนๆอยู่ นี่ไงเขาสอนเรื่องการอัพ ability ซึ่งผมสอนไปก่อนอันนี้แล้ว <laughs> นี่ไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูหน้าบอสหน่อยใช่ไหม ไหวปะน่ะ เวลสิบห้าโหหนักกว่าตัวเมื่อกี้อีก พอพอพอ ถ้าเกิดเราจะฟาร์มเลเวลก็เนี่ยสไลด์ไปไปมามาไปไปมามาได้เลยครับ แล้วพอเลือดเราจะหมดกลับไปที่เมืองก็ได้นะครับ แล้วก็ไปนอนลงเตี๊ยมอ่ะ ตามสไตล์เกม JRPG นอนลงเตี๊ยมซะ
当然でしょ。
โอเค จบ เข้าใจอารมณ์การเล่นแล้วยังครับ ก็ประมาณนี้คือเกมนี้ถ้าเกิดใครชอบมันก็จะเล่นได้ยาวครับ เพราะว่ามันเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเปิดกระป๋องตรงไหนเดี๋ยวเออเปิดให้ดูก่อนนะครับ ดูด้านซ้ายล่างนะครับ เมนูแรกครับ อันนี้มันจะโชว์รายละเอียดต่างๆขึ้นมาครับ เมนูแรกเลยครับ เปิดกระป๋อง ซึ่งเกมนี้เขาไม่ได้แจกอะไรมาให้เรานะ เราก็เลยอาจจะไม่ได้ทดสอบให้ดูในคลิปนี้นะครับ ไม่มีของแจกเลยอะ แล้วเราจะหาเพชรฟรีได้จากไหนบ้าง ก็เล่นไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ก็อยู่ที่เมนูนี้แหละ ท่านผู้ชมดูมันมีเครื่องหมายตกใจไหม เออ เอาเมนูที่สามก่อนนะครับ อันนี้คือ Achievement ครับ ท่านผู้ชมสามารถกดปุ่มด้านขวาบนได้เพื่อรับรางวัล แค่นี้แหละ แล้วรอมันประมวลผลแป๊บหนึ่ง อันนี้คือวิธีการที่จะทำให้เราได้รับของฟรี คือทำตามภารกิจหรือ Achievement ของเกมนะครับ ส่วนจุดแดงๆนะครับ ด้านขวาครับ เมนูที่หกนะครับ อ่ะ แตะเข้าไปดูเลยนะครับ เป็นรูปกระดาษเนาะ อันนี้จะเห็นว่ามันมันเรียกเว็บขึ้นมาครับ อันนี้คงเป็นข่าวสารของเกมนั่นแหละ อืม ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรให้รับนะ ก็ปิดออกมากันละกัน แล้วก็อันรองสุดท้ายครับที่เป็นรูปม้วนกระดาษ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีของรางวัลมาให้รับด้วย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นๆกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรนะครับ ไอ้ที่ข้ามมาคือเมนูที่สองใช่ไหม เมนูที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ rank ประเทศของเราจำได้ใช่ไหมครับ นั่นแหละ ถ้าเกิดว่า level up แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้รับตัว Ruby หรือเงิน cash มาด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มด้านล่างสุดครับ มันมี Traveler Ability ที่ผมบอกเห็นไหม เดี๋ยวพอ rank สองปั๊บเนี่ย พวกโจมตีกายภาพจะสูงขึ้นนะครับ ซึ่งมันมีผลทั้งปาร์ตี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สามประเทศนี้เนี่ย เรียกได้ว่าควรจะอัปเกรดให้ได้เยอะๆนะครับ ก็มันได้จากการที่เราเปิดกระป๋องได้ตัวละครใช่ไหม และได้ผ่านทาง Achievement ด้วยนะครับ มันจะทำให้แต้มในประเทศพวกนี้มันเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ก็พูดง่ายๆคือขยันเล่นนั่นแหละ แล้วก็ที่ข้ามมาอีกอันนึงคือเมนูที่สี่ใช่ไหมครับ ที่เป็นรูปกระเป๋า อันนี้คือไอเทมที่เรามี ก็ก็แค่นั้นแหละไอเทมที่เรามีไม่มีอะไรจะพูด แล้วก็อันต่อไปนะครับ ถัดจากกระเป๋าเลยคือร้านค้าครับผมก็ซื้อได้ครับเป็น ruby ไหนดู rate หน่อยซิแพงขนาดไหน อืม จะเห็นว่าราคาค่อนข้างแพงนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด สามร้อย เพชรป่ะ เราเปิดกระปองได้อะแล้วเราสามร้อย เพชรดูดิ ล่อไป สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เยนอะโคตรแพงเลยนะเนี่ย แล้วมันเป็นกิจกรรมด้วยนะ ถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยก็แตะปุ๊บ มันจะถามปีเกิดกับเดือนเกิดก็ใส่ไป ตามสไตล์เกมญี่ปุ่นอะนะ มันจะถามปีเกิดกับเดือนเกิด ใส่ไปให้เรียบร้อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราเติมไม่ได้นะ เออนี่แหละ คราวนี้แหละเราจะเริ่มเติมเงินได้จริง ๆ แล้วนะครับ วิธีการเติมเงินก็ผูกบัตรเครดิตไว้อะก็ไม่มีอะไร เอาเป็นว่าใครอยากจะเติมก็เติมแล้วกัน ผมเห็นว่า rate มันค่อนข้างแพงเลยนะเนี่ยในขอดูกระจะปองอีกทีดิว่ามันแพงขนาดนั้นจริงเหรอวะเนี่ย เออว่ะจริงด้วยนะน่ะ เฮ้ยแล้วมีอะไร new ขึ้นมาเนี่ย อ๋อเปิดฟรีอีกสามอัน เมื่อกี้เรารับมาจากจดหมายใช่ไหมเออเออเออมีเปิดฟรีสามอัน นึกว่าจะไม่แจกอะไรซะแล้วเอาเปิดเลยก็แล้วกันไหนๆก็ให้ฟรีมาสามอัน ลุ้นๆกันไปครับผม ขอแบบห้าดาวอ่ะมีไหมห้าดาวอ่ะ เฮ้ยสามดาวไปสี่ดาวได้ สายขวานครับผม สายขวานสายขวาน นั่นแหละมีสามอันก็เปิดให้หมด
伝承から
โอ้ my god
様々な学びを得たいのです。
จะซ้ำทำไมเนี่ย ซ้ำแล้วกลายเป็นเศษเกลือ <laughs> เวรกรรม เออ แต่ถ้าเกิดว่าซ้ำแล้วกลายเป็นเศษเกลือเราเอาไปปลด limiter ได้นะ นี่ไงน้องแมวมันสอนเรียบร้อยแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป เวรกรรมได้ซ้ำเฉยเลย ใบสุดท้ายครับผม ดูดิ ขอห้าดาวมาห้าดาวมาเลย สามดาวขึ้นสี่ดาวครับ คนนี้ถือสมุด อืม ก็ตามสภาพครับผม แจกฟรีก็จริงอะนะ แต่ว่ามีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้เวลาเราได้ตัวละครมาใหม่แล้วเนี่ย มันจะมีคำถามขึ้นมาเลยบอกว่า เฮ้ย เราจะไปจัดตี้ใหม่ไหม กดโอเคเลยก็ได้นะครับ มันก็จะวาร์ปมาการจัดตี้ใหม่เห็นไหมอ่าซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตี้อ่ะมันจัดได้แปดคนนะครับ ตอนนี้สี่คนนี้เราจัดไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปคนที่ห้าใครนะ ที่ถือขวานใช่ไหม ก็แตะได้เลยนะครับ เนี่ย แตะได้เลยนะ แล้วก็กดปุ่มด้านขวาล่างเห็นไหมครับ แค่นี้เองวิธีการจัดตี้ จัดได้แปดคนนะครับ ตรงนี้อย่าลืม ถ้าเกิดจะถอดนะครับ ก็ดูด้านซ้ายล่าง ปุ่มซ้ายล่างสุดเลย อ่ะนี่คือถอดนะครับ แค่นี้จัดตี้นะ เผื่อจำไม่ได้ว่าเมนูปาร์ตี้มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวกลับไปหน้าแรกให้ดู ให้ท่านผู้ชมเข้าเมนูที่สองนะครับ จากด้านซ้ายล่างนะครับ เนี่ยคือเมนูปาร์ตี้นะครับ แล้วเราก็กดที่ช่องว่างหรือกดที่รูปตัวละครก็ได้ครับ มันจะเข้ามาหน้านี้ ก็หน้าที่สาธิตให้ดูเมื่อกี้นั่นแหละ เอาละทีนี้เมื่อกี้พูดถึงน้องอะไรนะ ที่เราได้ตัวละครซ้ำมานะครับ นันนะใช่ไหมอ่าแตะที่น้องเขาได้เลยนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างครับ เรากดปุ่มแรกนะครับ status นะครับ เข้าไปเพื่อดูรายละเอียดนะครับ ทีนี้ตรงบริเวณกระโปรงของน้องเขาอ่ะมันจะมีปุ่มหนึ่งสว่างสว่างอยู่เห็นไหมเออ แตะเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้คือเรื่องของการปลด limiter นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกนะว่าปลดกี่เลเวลจะใช้ของมากขึ้นน้อยแค่ไหนนะครับลองดูกันแล้วกันนะครับ อันนี้ปลดได้สามเวลเองหมดแล้วอะใช้หกสิบอันเห็นไหมครับ นี่คือถ้าเกิดเปิดเกลือซ้ำมาก็แบบนี้นะฮะ เอามาทำการปลด limiter ได้ครับ max level ก็จะสูงขึ้นเนาะ เออไหนๆก็พูดถึงเรื่องการปลด limiter แล้วนะ มันอัปเกรดเลเวลได้ด้วยนะ ดูด้านซ้ายบนที่เป็น อี เอ็กซ์ พี เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มบวกอยู่อะกดปุ่มบวกได้นะ ถ้าเกิดว่าเรามีไอเทมก็มากดใช้ตรงนี้นะครับ ก็แค่นี้แหละเรื่องการอัปเกรดตัวละครไม่มีอะไร ส่วนตัวละครที่อ่ามันมีดาวที่สามารถอัปเกรดได้เนี่ย อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ ต้องเล่นไปไกลหน่อยอ่ะกว่ามันจะ กว่ามันจะทำได้อ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นไปไกลแล้วรู้เรื่องก็มาพิมพ์บอกกันนิดนึงก็แล้วกัน แต่ผมก็คิดว่าก็คงเหมือนเกม RPG เกมอื่นๆนั่นแหละ ไม่น่าแตกต่างอะไรกันมากนะ เอาล่ะก็น่าจะหมดแล้วนะที่ผมอธิบายไปช่วงต้นเกมก็อย่างที่เห็นอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนจากใน Nintendo Switch ก็จะมีการเปลี่ยนไป มีการเปิดกระปงกระปองด้วย แต่ว่ายังคงเน้นทำภารกิจอยู่เหมือนเดิมนะครับ งั้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการเซฟ ไอ ดี กันดีกว่านะครับ ก็ให้กดที่เมนูแรกนั่นแหละ แล้วก็มาที่เมนูสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือจะเป็นรูปฟันเฟืองเห็นไหม เข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีเรื่องของการ backup ข้อมูลครับ ก็เดี๋ยวเอาลูกศรแปะไว้ก็แล้วกัน อยู่ตรงกลางหน้าจอเลย กดเสร็จแล้วครับ ตามสไตล์ของค่าย Square Enix มันก็จะเปิดตัวของ Square Enix Account มาให้เราล็อกอินนั่นเองถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยต้องการที่จะเซฟ ไอ ดี เก็บไว้นะครับ ท่านผู้ชมก็เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วกดตรงนี้เลย แล้วเราก็ใช้ ไอ ดี ที่เรามีใส่เข้าไป ส่วนคนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ผมเคยสอนไว้นานแล้วนะครับ เกี่ยวกับการสมัคร ไอ ดี ของ Square Enix Account นะครับ ตามไปดูคลิปนั้นได้ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอ่านภาษาอังกฤษออก ก็กดสมัครได้เลยด้านล่าง คือมันไม่ได้ยากอ่ะ มันเหมือนสมัครอีเมลอ่ะ แค่นั้นแหละ ใส่ไอดง ไอ ดี อีมงอีเมล password เสร็จแล้วมันก็จะส่งข้อมูลมาที่อีเมลเรา เราก็แค่ตอบรับยืนยันนู่นนั่นนี่ คือมันเหมือนสมัครใช้บริการอะไรสักอย่างหนึ่งทั่วไปอ่ะ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก นั่นแหละพอเรามี ไอ ดี แล้วเราก็มากรอกตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันในการเซฟ ไอ ดี นั่นเอง โอเคไหมเออ เพราะฉะนั้นการเซฟ ไอ ดี จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ้าว แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราจะโหลดข้อมูลล่ะ โหลดที่ไหนเผื่อเราไปเล่นเครื่องอื่น เดี๋ยวรอสักครู่ครับ สมมติว่าย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับ ท่านผู้ชมกดปุ่มด้านขวาล่างครับผม แล้วก็คราวนี้ครับ ไอ้ปุ่มที่เรากดตรงกลางไม่ใช่แล้วนะ เราต้องมากดปุ่มที่สี่ที่มันเงยออกมานะครับ เดี๋ยวเอาลูกศรปักไว้ก็แล้วกัน ถ้าเกิดใครมีปุ่มไม่ตรงกับผมนะครับ ให้เทียบตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นเอาโอเคไหมเออ นั่นแหละ ต้องเป็นปุ่มนี้นะครับ และมันก็จะเรียกตัวของ Square Enix Account เห็นไหมครับ เราก็กดได้เลยนะครับ และเดี๋ยวมันก็จะเปิดตัวของ ไอ ดี ให้เราล็อกอิน แล้วเราก็ล็อกอินไปแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ตอบตกลงให้เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จวิธีการย้ายเครื่องนะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ส่วนตัวรอภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะเอามา live stream เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นเกมที่สามารถเล่นได้ยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ